ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการออกเดินทางสู่โรงเรียนวัดไทยชุมพลของน้องเกรซนะครับ เป็นไงนะครับอากาศวันนี้ หนาวไหม หนาว
น้ำฟ้าก็ต้องหนาว
แล้ว นี่เป็น วันพฤหัสวันที่ 17 มกรานะครับ ปี 2013 เรากำลังออกเดินทางสู่โรงเรียนวัดไทยชุมพล นี่เป็นเส้นทางการเดินทางของเรานะครับเราออกเดินทางจาก บ้านห้วยลาบปักแควนะครับ เราจะไปเส้นทางลัดของเรานะครับ ซึ่งเป็นทางประจำของเรา ก่อนที่เราจะเข้าโรงเรียนเราจะไปไหนกันต่อดี ฮะ
โจ๊ก
อ้าวเราก็จะไปกินโจ๊กตะอ้วนเจ้าประจำของเรากันนะครับ นี่จะกินหมดไหมเนี่ย ฮะ หมด และเส้นทางสายนี้ก็เป็นเส้นทางสายประจำของเราที่เราได้เดินทางกันทุกเช้าๆนะครับ เราออกจากบ้าน ประมาณ 7 โมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะกินโจ๊กกันก่อนแล้วเราก็คงจะ ถึงโรงเรียนประมาณ 2 โมงเป๊ะทุกวันนะครับ แต่ลองเพลงชาติไหม ไปไม่ทันลองชาติสักวันนะครับ มาสายไปหลับกลับก่อนนะครับ ใกล้จะถึงร้านโจ๊กหรือยัง
อยู่ตรงนู้น
ไหนนะ
ตรงนู้น ใกล้จะถึงร้านโจ๊กแล้ว
อยู่ตรงไหนบอกด้วยนะ ถึงแล้วใช่ไหม
โจ๊กอย่างน่าเลย
ครับแล้วเราก็มาถึงร้านโจ๊กกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแวะทานโจ๊กกันก่อนนะครับ
ตรงกู
อ้าวลงได้
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ครับร้านโจ๊กร้านนี้นะครับเป็นร้านประจำของน้องเกรซเรานะครับเดี๋ยวเราจะไปทานโจ๊กกันก่อนนะครับ อ่ะไป ได้ สั่งเลยโจ๊กไข่หนึ่ง แต่สั่งลุงเลย ได้ไปนั่งเลย โจ๊กเด็กไข่หนึ่งครับ อ่ะมาอย่างนี้เดี๋ยวมาอย่างนี้
ไม่กินจะส่งเปล่า
ฮะ
นี่ที่ส่ง
พอได้หยุดเลย เจ็บโต๊ะ ครับและร้านนี้นะครับที่เรามากินโจ๊กกันทุกวันนี่นะครับ กินได้หมดเลยนะครับ โจ๊กไข่เด็กนะครับ
นี่
มาแล้วว้าว
โอ้ยเขา
เรามาดูเมนูโจ๊กของน้องเกดกันนะครับ
พ่อหันหน่อย
ฮะ หั่นให้ เขาไม่ได้เรียกหั่นเขาเรียกคน
พ่อขวดให้หน่อย
กินเองได้ใช่ไหม
ชื่อว้าวโอ้ ยะ
เอาเลยกินเลย ร้อนเปล่า ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าของทุกวันนี้นะครับ หลังจากที่เราเดินทางจากบ้านเราก็จะมาแวะทานโจ๊กร้านนี้กันเป็นประจำนะครับ แล้วเราก็จะเดินทางจากนี่สู่โรงเรียนอนุบาลวัดไทยชุมพลต่อไปกันนะครับ แวะมาทานกันได้นะครับโจ๊กตาอ้วนนะครับ อยู่บริเวณ ก่อนถึงป้อมตำรวจด้านโน้นนะครับ ตรงป้อมตำรวจนะครับ ถ้วยละ15 บาทนะครับ ลาครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย